สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ระบบ เอ ซี System นะคะ จะมาสอนในหัวข้อการสมัครสมาชิกผ่านรหัสที่เป็นโมบายนะคะ เอาละค่ะ อย่างสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นโมบายนะคะ เราก็ใส่รหัสสมาชิกของเราเลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ปกตินะคะ ตามขั้นตอน ใส่รหัสรักษาความปลอดภัยที่อยู่ด้านล่างนะคะ ให้เราให้เรากรอกตรงกัน แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคะค่ะ พอเราเข้ามาหน้าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กรอกข้อมูลตามที่ทีมงานหรือสมาชิกของเราให้มานะคะ อย่างสมมุติรหัสผู้แนะนำเนี่ย เป็นรหัสที่หนึ่งนะคะ สมมติ แล้วก็รหัส upline upline นะคะ คลิกไปๆหน่อยนะคะ ปุ๊บ สมมติ upline รหัสที่ เราก็ตรวจชื่อว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะคะค่ะ ประเภทสมาชิกนะคะ ก็คือต่างชาติหรือบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็คลิกได้เลยนะคะ ชื่อที่ใช้แสดงนะคะ ชื่อที่ใช้แสดงหมายถึงว่าจะเป็นชื่อ ชื่อเล่นหรือนามแฝงของเราก็ได้นะคะ อ่า อย่างสมมุติว่าอันนี้วันนี้จะสมัครชื่อ เอ ซี นะคะ ปึ๊บ เป็นเพศไหน เพศหญิง เพศชายนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่เข้ามาได้เลยว่าจะวันเดือนปีเกิดที่เท่าไหร่นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ สมมติเราใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว พศนะคะ ให้เราใส่พศให้เรียบร้อย คำนำหน้านะคะ อ่า เป็นอะไรก็กรอกกันเข้าไปเลยนะคะ นายนางนางสาวนะคะ ชื่อ เอ ซี สมมติเราชื่อ เอ ซี System แล้วกันเนาะ ว่าเป็น AC corporation อ่ะนะคะ แล้วก็ใส่เลขบัตรประจำรหัสประจำตัวบัตรประชาชนของเรานะคะ ที่อยู่นะคะ อันนี้พาสปอร์ตกรณีที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ให้กรอกรหัสพาสปอร์ตเข้าไปได้นะคะ ที่อยู่นะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ ที่อยู่สองสองสอง อ่ะ สมมตินะคะ เราก็กรอกเข้าข้อมูลเข้าไปให้มันถูกต้องครบถ้วนนะคะ เพราะว่า อ่า ที่อยู่จะมีผลนะคะ เวลาเราจะส่งสินค้าหรือเอกสารสำคัญทางบริษัทไปให้นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เลือกจังหวัด มันจะมีจังหวัดให้เลือกนะคะ ปุ๊บปุ๊บ สมมติว่าเป็นกรุงเทพ นะคะ แล้วก็คลิกกรุงเทพเข้าไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ ถ้าบัตรประชาชนเราเป็นที่อยู่นี้ ที่อยู่เดียวกับ อ่า เขาเรียกว่า ที่อยู่จัดส่งนะคะ เราก็สามารถ คลิกเข้าไปได้นะคะ เราก็เลือกจังหวัด เหมือนเดิมนะคะ กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์อย่าลืมกรอกนะคะ โอเคค่ะ ในกรณีที่ว่าชื่อนะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเป็นที่อยู่นี้ ที่อยู่ปัจจุบันของเรา สมมุติว่าเป็นที่อยู่อื่นนะคะ เราก็ต้องกรอกที่อยู่ปัจจุบันเข้าไปด้วยนะคะ อ่า แขวงอะไร เขตอะไรต้องใส่ครบถ้วนนะคะ เอาละค่ะ สมมติใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ ลงมานะคะ ปุ๊บเลือกประเทศนะคะ เราอยู่ประเทศอะไรคะ มีไทยมีลาวนะคะ ต่อไปก็จะมีเพิ่มมากขึ้นประเทศไทยก็ให้คลิกประเทศไทยนะคะ อีเมลนะคะ ถ้าเรามีอีเมลก็ให้เรากรอกอีเมลเข้ามาด้วยนะคะ ค่ะ กรอกอีเมลแล้วก็เบอร์มือถือนะคะ ให้เรากรอกเบอร์มือถือเข้าไปให้ครบถ้วน เบอร์บ้านถ้ามีก็ให้เราใส่เข้าไปด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ธนาคารนะคะที่เรา จะ เขาเรียกว่าส่งเพื่อรับโบนัสนะคะ จากบริษัทนะคะ ก็ส่งหน้า Book Bank มานะคะ หรือว่า คลิกเข้าไปอย่างสมมติเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สาขาอะไรเราก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ ค่ะ แล้วก็ชื่อนะคะ ก็คือต้องเป็นชื่อเดียวกับคนที่สมัครไว้ข้างบนนะคะ ก็คือ เอ ซี นะคะ ชื่อบัญชีก็ต้องเป็นชื่อและนามสกุลเดียวกับผู้ที่สมัครนะคะ ถ้าเป็น ผู้สมัครเป็นอีกชื่อหนึ่ง แล้วก็ส่งบัญชีมาอีกชื่อหนึ่ง อย่างนี้ไม่ได้นะคะ โอเค กรอกเข้าไป แล้วก็ผู้รับผลประโยชน์ ผู้รับผลประโยชน์ตรงนี้ก็คือ กรณีที่ว่า รหัสนี้ของเราเนี่ย มีการเขาเรียกว่ามีคอมมิชชั่น มีโบนัสนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรกับเราขึ้นมานะคะ ผู้ที่จะมารับโบนัสหรือรับตรงนี้ต่อนะคะ เหมือนเป็นมรดกนะคะ เป็นชื่อใครเราก็ใส่เข้าไปนะคะ สมมุติเป็นชื่อของ อ่า สาวสวย Corporation นะคะ อาจจะเป็นลูกสาวของ เอ ซี ก็ได้ แล้วก็สมมุติเข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปเลย อ่า ใส่เรียบร้อยเลขที่บัญชีอะไรก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็สมมติเข้าไปให้ฟังนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยเกี่ยวข้องเป็นอะไรกับเรา เราก็ต้องระบุนิดนึง อาจจะเป็นลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะคะ ปุ๊บ เรียบร้อย พอเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรามา ติ๊ก อ่านนะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ ยินยอมนะคะ เหมือนรับทราบ ในกฎจรรยาบรรณของบริษัทนะคะ ก็คลิกข้าพเจ้าได้อ่านข้อตกลงและยอมรับข้อตกลงเรียบร้อยแล้ว นะคะ ปุ๊บ แล้วก็สมัครสมาชิก เอาละค่ะ พอเราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้เลยว่า ยินดีต้อนรับสู่บริษัท Agency Corporation จำกัด รหัสสมาชิกของท่านคือรหัส ศูนย์ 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 หก ห้า แปด AC Corporation ก็คือชื่อของรหัส หกห้าแปด นะคะ เราก็ตกลงเลยนะคะ ก็เป็นอันว่าสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือวิธีการสมัครสมาชิกนะคะ ผ่านโมบายนะคะ ง่ายๆด้วยระบบ เอ ซี System ค่ะ สวัสดีค่ะ